ถ่ายวิดีโอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมวันนี้มาราชบุรีนะครับ แม่น้ำที่มีปลาตะเพียนครับ เยอะแยะมากมายนะครับ เป็นร้านอาหารนะครับ ผัดไทยเจ๊ตุ้มนะครับผม <laughs> นี่เรียกแม่น้ำอะไรนะ อันนี้แม่น้ำแม่กลองนะครับ จังหวัดราชบุรีบ้านโป่งนะครับ อ่านะครับตำนานท่อรีดแดงบางทรายนะครับ ก็สนุกสนานครับวันนี้ แวะมาหาน้องครับนะครับมาหาน้องนะน้องอยู่บนนู้นครับ อ่าวิวสวยครับ อ่านะครับ เบิร์ดคนป่ามีปืนนะครับ ขายเลดปลอมครับ <laughs> ถ้าเลด <laughs> มาได้นะครับ อยู่ที่ตลาดอะไรนะ ตลาด อ๋อถนนคนเดินนครปฐมครับ มาได้ครับ เลดแท้ต้องบ้านโป่งครับ ต้องเจเบิร์ดนะครับ เดินเข้าไปหาแบบเจเบิร์ดหัวโล้นๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่วิกอะ <laughs> เลดแท้ครับมาได้ครับที่บ้านโป่งครับนะครับ เจอกันนะครับ ใครว่างเข้ามาได้ครับ สวัสดีครับ